นี่ค่ะวันนี้จะมาสอนทำดินดินเบากันค่ะ หรือว่าดินเบานะคะเราพูดผิดนะคะเมื่อกี้ มาดูอุปกรณ์ในการทำกันค่ะอุปกรณ์ของเราง่ายมากนะคะ เป็นดินเบาที่เป็นแบบนี้นะ ทำไปแล้วนะคะนิดนึงนะ ทำไปแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวมันจะมาสอนทำนะคะอุปกรณ์ง่ายมากเลยหาได้ตามบ้านนะคะ เป็นสำลีค่ะ หนึ่งแผ่น ได้ใช้เยอะก็ใช้ทำไปเยอะนะ อันที่สองค่ะก็จะเป็น นี่เลย นะคะที่ล้างมือหรือว่าแชมพูนะคะ นี่นะ อย่างที่สามนะคะจะเป็นแป้งนะยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ยี่ห้อนี้นะคะแนะนำไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ แต่ว่าใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ แล้วก็มีภาชนะ หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ที่คน โอเคมาเริ่มทำกันเลย ค่ะโอเคเราจะเอา นี่นะ ใส่ลงไปในถ้วยเลย ใส่หมดเลยนะคะ แต่ว่าค่อยๆฉีกนะ ต่อไปก็ใส่นี่ค่ะ นิดนึงนะคะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะคน เดี๋ยวคนเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ ค่ะมันก็ได้เป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะมานวดนะคะ มันจะแบบติดมือนิดนึงนะ เพราะว่าเราใช้เจ้านี่นะคะ เราต้องใส่แป้งลงไปด้วยเนาะ มันนวดสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคแล้วก็มาใส่แป้งเลย ใส่ไปในถ้วยนะคะนิดเดียว ใส่เป็นแป้งลงไป เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะนวดให้เสร็จนะคะแล้วมาดูกันเลย โอเคค่ะนี่ เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ถ้าใครอยากทำก็เอาไปลองทำกันดูนะ ถ้าเกิดว่าใครจะใส่สีก็ใส่ได้นะคะ แต่ช่วงนี้สีไม่มีนะคะ สีหมดเนาะ ค่ะ ก็ เราจะ เห็นว่ามันจะยืดนิดนึงนะคะ แบบสักๆนะ เนาะ เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ ถ้าใครมีเอกวิธีหนึ่งโดยไม่ใช้สำลีเนี่ยก็ได้ นะ แต่ว่าเราเนี่ย ทำเป็นนะคะ เป็นแบบวิธีนี้เนาะ เพราะมันดูแบบง่ายมากๆนะคะ และเพื่อนๆเนี่ย อาจ และเพื่อนๆเนี่ย ทำเป็นอย่างแน่นอนนะคะ แค่มีสำลีที่บ้านเนาะ วงกลมก็ได้ แบบวงกลมจะใช้ทั้งหมดสองอันนะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจะใช้อันเดียว อันใหญ่มาก นี่นะคะ ไม่ติดมือ มือไม่สกปรกนะคะ ไม่ต้องล้าง ว่าล้างก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็มันจะดู ถ้าจะล้างมือเนี่ย เรา แบบไม่ต้องใส่น้ำยาล้างมือนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นน้ำยาล้างมือแล้ว หรือว่าเป็นครีมอะไรที่มันสามารถเกิดฟองนะคะ ก็ใส่น้ำถูๆๆแค่นั้นแหละได้เลยนะคะ แค่นี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย